สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Call of Dragon วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่อง ที่หลายคนน่าจะสงสัยกัน แล้วก็อาจจะยังไม่มีคำตอบผมจะมาช่วยบอกนะครับ คือเพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าระหว่างโจมตีดักลิงสัตว์ประหลาด หรือตีเสาเนี่ยเนี่ยไอ้พวกเสาเนี่ยพวกเนี้ย ป้อมปราการดักลิงครับ อันไหนคุ้มกว่ากันอ่าผมจะมาเทียบว่ายี่สิบห้าให้ดูเลยเนาะ อ่านี่นะครับไอ้ผมมาคลิกก่อนเลยยี่สิบห้านี้ได้อะไรบ้าง ได้ อี เอ็กซ์ พี อ่าแน่นอนเราเอาไปสองตัวใช่ไหมครับ ได้ตัวละหมื่นห้าพันโดยรวมก็เป็นสามหมื่นเท่ากัน อ่าลูกศรผู้พิทักษ์ลูกศรผู้พิทักษ์เอาไว้อัพอะไร เอาไว้อัพหอสังเกตการเรานะครับ อันนี้นะครับ นี่ อ่าทรัพยากรก็ทรัพยากร อันนี้ดาวก็ไว้อัพดาวฮีโร่เนาะ แล้วก็ทรัพยากรและเร่งทหาร อ่า แล้วสัตว์ประหลาดล่ะ อ่านี่นะครับ สัตว์ประหลาดได้ อี เอ็กซ์ พี เก้าพัน ก็คนละ สี่พันห้าร้อย ได้ผงธุลี ผงธุลีคือเอาไว้อัพอาวุธ อ่า แล้วก็ทรัพยากร แล้วก็ได้เร่งวิจัยนะครับ อ่า แต่มันไม่ได้เขียนเอาไว้ในนี้เนาะ แล้วเสาใช่ไหมครับ เสาได้อะไร อี เอ็กซ์ พี ได้เท่าไหร่ ได้เป็น เจ็ดหมื่น ใช่ไหมครับ อ่า เจ็ดสิบ ชิ้น อ่า แต่ เจ็ดสิบ ชิ้นนี้ อันนี้ในกรณีตีคนเดียวนะครับ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะไปกดให้ดูเนาะ ในนี้ แล้วก็ สนธิสัญญา สนธิสัญญาเอาไปอัปเกรด อ่า เสาระดมพล อ่า ก็คือไอ้ที่แรลลี่อะครับ แล้วก็มีโอกาสได้กุญแจ อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างดูว่า นี่ผมไปกดตีให้ระดับหนึ่งแล้ว นี่ แล้วเราเริ่มจากดักลิงก่อนเลย นี่นะครับ ดักลิง อ่า แต่เดี๋ยวผมหาที่ตีเยอะๆให้ อ่า ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวกดดูหลายๆหน้า อ่า นี้นะครับ จะได้เป็นยังไงนี่ ได้เป็นเร่ง อ่า มัน อ่า แล้วต้องบอกก่อนว่าหนึ่งกองจะใช้ ห้าสิบ ซี พี นะครับ หรือก็คือสามกอง หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ถ้าตีไปเรื่อยๆ จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับ ผมจะเอา หนึ่งร้อยยี่สิบ มาคำนวณให้เลยนะ เพราะว่าที่ต้องเอา หนึ่งร้อยยี่สิบ มาคำนวณ เพราะว่าถ้าเราไปตีเยอะจริงๆครับ มันจะลดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ แต่เสาจะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตลอดเวลาเนาะ เรามาดูก่อนเลย ได้เร่ง ผมจะคูณสามรางวัลไปเลยนะครับ เนี่ยแบบนี้ เห็นนะ ได้เร่งเท่าไหร่ ได้เร่งหนึ่งนาทีสี่ชิ้น อ่า สามตัวใช่ไหมครับ ปึ๊บ ก็เป็น สิบสอง นาที อ่า ได้ ได้เป็นเลข สิบสอง นาทีเนาะ ทรัพยากร หนึ่งพัน คูณ สี่สิบ โดยประมาณ อ่า ส่วนไอ้ อี เอ็กซ์ พี อันเล็ก อันนี้ อันนี้มันเป็น อ่า เป็นความสามารถของฮีโร่นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความสามารถฮีโร่ประมาณนี้เยอะ ก็จะได้กล่องพวกนี้ อย่างละ อย่างละกล่อง ตอนตี ถ้าเอาไปสามกล่องก็สามกล่อง อ่า โดยรวมได้ ได้เร่งทหาร สิบสอง นาทีโดยประมาณนะครับ โอ้ อันนี้มีเร่งห้านาทีด้วยนะ แต่เร่งห้านาทีเกิดไม่บ่อยนะครับ อ่า มีเร่งห้านาทีหนึ่งอัน อันนี้ไม่เกี่ยว อันไหนดูดิ มีเร่งห้านาทีเยอะไหม อ่า ไม่ค่อยโผล่นะครับ โอกาสอยู่ที่ประมาณ อ่า นี่ก็โผล่มาบ้าง อ่า ก็เฉลี่ยคือ ตีกองหนึ่งจะได้เร่ง เอ่อ ในกรณีเอาไปสามกองนะครับ อ่า เอาสามกองก่อน ร้อย ร้อยห้าสิบ ซี พี เท่ากัน ได้เร่งร้อยยี่สิบ เอ้ย ขออภัยครับ ได้เร่งสิบสองนาที ใช่ไหมครับ เร่งสิบสองนาที แร่ แร่นี่ถ้าเอาไปกลมๆผมจะตีเป็นพันหนึ่งทุกอันนะครับ พันหนึ่งได้ห้า ได้ห้าหมื่น ได้แสนห้าใช่ไหมครับ แร่ได้แสนห้าโดยประมาณ อ่า แสนห้าบวกลบเนาะ อ่า ก็แค่นี้นะครับ ส่วนกล่องอื่นๆผมจะไม่นับรวมเข้าไปด้วย เพราะนั่นเป็นความสามารถของฮีโร่ ไม่ใช่ตัวฮีโร่ อ่า แล้วเสาล่ะ ไปดูเสากันเลยดีกว่า เสาจะเป็นเสาเลเวลห้าอย่างเดียวนะครับ อ่า การโจมตีก็จะมีแบบว่าน้อยเยอะบ้างตามปะปาย อ่า แต่เรามาดูดีกว่า นี่นะครับ พันหนึ่ง อ่า ได้ อี พี สี่หมื่นสองพัน อ่า อี พี จะด้อยกว่า Darkling นะครับ เอ่อ เพราะว่า Darkling สามกองได้ ได้ เก้าหมื่น นะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันเราเอาไปสามกองเนาะ ที่คำนวณกันก็ได้ เก้าหมื่น ใช่ไหมครับ แต่นี่ สี่หมื่นสองพัน ก็แพ้เรื่องของ อี พี อ่า แต่ได้นี้นะครับ อันนี้ก็มีค่าเท่ากับ อี พี ก็เป็น หมื่นสี่พัน ใช่ไหมครับ ก็เป็น สี่หมื่นสองพัน บวก หนึ่งหมื่นสี่พัน ก็เป็น ห้าหมื่น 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 กว่าๆ ห้าหมื่นหกพัน ใช่ไหมครับ ก็แพ้ อี พี อยู่ประมาณ สามหมื่น กว่า อ่า เร่ง เร่ง สิบห้า นาที อ่า เร่งนี่ถือว่าชนะนะครับ เพราะว่าเร่งเราเอาไป เราได้ เราได้ มันจะได้ ห้า นาทีตลอดนะครับ อาจจะเป็นเร่งอย่างอื่น แต่เร่งอย่างอื่นก็มีค่าเท่ากัน อ่า ส่วนที่ ส่วนที่สัญญากับลูกศร อันนี้มองว่ามีค่าเท่ากันนะครับ แต่นี้จะได้น้อยกว่าหน่อย เพราะว่าเรา เราลงได้ทีละครั้ง แต่ก็จะเป็นกว่านะครับ เพราะว่าเราต้องการสารระดมพลที่เยอะ อ่า เรื่องแร่ล่ะ อันนี้แร่ได้หมื่นหนึ่งเลยนะ โห หมื่นหนึ่งคูณสี่สิบห้านี่คือสี่แสนห้านะครับ อ่า ได้สี่แสนห้า อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นเท่าไหร่ เจ็ดพันห้า ผมก็คูณไม่ได้ อ่ะ เจ็ดพันห้าคูณฮะ เจ็ดพันห้าคูณสี่สิบ อ่ะ ก็ได้สามแสนแร่ด้วย ด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีมากเลย ก็คือเนี่ยมีเลขยี่สิบนาที อ่ะ มีเพชรด้วยนะครับ เพชรหนึ่งอาจจะไม่เยอะมาก แต่ก็คือถือว่าของที่เราได้ อ่ะ มีกุญแจเห็นไหมครับ กุญแจ อู้ กุญแจทองด้วยนะ ก็เพราะฉะนั้นนะครับ เวลยี่สิบห้า ดักลิงกับเสา เวลห้า อันนี้มีเวลสี่ เวลสี่ก็ได้ของรางวัลใกล้ อาจ อาจจะน้อยกว่าเยอะอยู่ แต่ก็ยังถือว่าได้แร่อันนี้เยอะอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องทรัพยากร เราก็ควรจะตีเสานะครับ ส่วนในเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี ในซีซั่นหน้าต้องบอกก่อนว่า อี เอ็กซ์ พี Hero เราจะเริ่มจะตันที่ ห้าสิบ แล้วจะเก็บเลเวลต่อจาก ดักลิงไม่ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูดีๆนะครับ วางแผนกันดีๆ แต่โดยรวมสรุปแล้ว สิ่งที่เราควรจะตีคือป้อมปราการ ดักลิงเลเวลห้า ดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ หรือมีสิ่งติอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ ตอนนี้ก็ขอตัวก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ